สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวแผน 10 แผนนะครับ เป็นแผนที่มาอาทิตย์นี้นะ หลังจากอัปเดตเมื่อวานนะครับผม มาดูกันว่าจะมีแผนอะไรบ้างนะ ไปดูกันที่แผนแรกเลยครับ เป็นแผน 4-2-3-1 นะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับผม กดไปที่ Extra เลยนะครับผม แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือก Base Team ครับอันแรกนะ Base Team นะ แล้วก็เลือกอันที่ 4 ครับ Asia Oceania อันที่ 4 ต่อมาก็เลือกอันที่ 2 ครับ J League 2 นะ อันที่ 2 เลย แล้วก็เลื่อนหาทีมนะครับ หาทีมนะ เดี๋ยวผมเห็นผมบอกครับ นี่นะ เป็น Forest โคฟุนี่นะครับผม อันนี้เลยนะ ติ๊กไปแล้วก็ตกลงไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ ตกลงไปเลย แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกนะ กลับไปที่หน้าแรก แล้วกดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชแล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation ต่อมาเลือกอันแรกเลยนะครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เราก็จะได้แผน 4-2-3-1 นะ เดี๋ยวผมจัดตัวก่อนนะครับผม เพราะว่าบางตัวยืนผิดตำแหน่งนะ จัดตัวก่อนนะครับ ก็จะเป็นหลัง 4 แล้วก็กลางรับ 2 นะครับ แล้วก็จะมี AMF มีปีก 2 ข้างยืนเท่ากับ AMF เลยนะ แล้วก็จะมีหน้าเป้านะครับผม แผนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปที่แผนต่อไปกันเลย แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4-3-1-2 นะครับผม 4-3-1-2 นะ ไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือก Base Team นะครับ อันแรกนะ อันแรก แล้วก็กดยุโรปเลยครับ อันแรกนะ กดเข้าไปเลย ต่อมาก็เลือกหาลีกโปรตุเกสนะครับ ลีกโปรตุเกสนะ เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆเลย ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ลีกโปรตุเกสนะ นี่นะครับลีกาโปรตุเกสนะ เดี๋ยวผมจะกดค้างนะครับ จะได้เห็นรู้ว่าไหนนะครับผม มันจะเป็นสีเข้มก่อนอื่นนะ นี่นะครับผม อันนี้เลยนะ อันที่สีเข้มก่อนอื่นนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนหาทีมที่เราจะเอานะครับ FC Porto นะ นี่นะครับ FC Porto แล้วก็ติ๊ก แล้วก็ตกลงไปเลยครับ ตกลงไปเลยนะครับผม แล้วกลับที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรก หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ชนะ แล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation อันที่ 3 ต่อมาก็เลือก Default ที่เป็นภาษาอังกฤษอันแรกเลยนะครับ กดเข้าไป เราก็จะได้แผน 4-3-1-2 แล้วนะ ผมก็จะจัดตำแหน่งนะครับ เพราะว่าบางตัวยืนผิดตำแหน่งนะ ก็จะเอากองกลางเข้ามาแทนเดมเบเล่นะ นี่นะครับผม ก็จะเป็นแผนหลัง 4 แล้วก็ DMF 1 ก็จะมี CMF 2 นะครับ แล้วก็จะมี AMF ข้างบนก็จะเป็นหน้าคู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผน 4-3-1-2 นะ ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับ แผนต่อไปก็เป็นแผน 4-3-1-2 เหมือนกันนะครับ ชื่อเหมือนกัน แต่ว่าการยืนตำแหน่งอาจจะแตกต่างหน่อยนะ ไปที่ Extra นะครับ แล้วก็ User Information ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกได้ครับ Base Team ต่อไปก็เลือกอันแรกครับ ยุโรปนะ อันแรกเลย แล้วก็เลือกซีรีส์ BKT นะครับผม เดี๋ยวผมจะกดค้างนะครับ จะได้รู้ว่าไหน นี่นะครับซีรีส์ BKT นะ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ต่อมาก็เลื่อนหาทีมที่เราจะเอาเลยนะ เดี๋ยวผมบอกนะ ทีมที่เราจะเอานะครับ ทีมอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับผม เดี๋ยวผมติ๊กเลยนะ อันนี้นะครับ ทีมนี้เลยนะครับ แล้วก็กดตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรกเลยนะ หน้าแรก แล้วก็กดไปที่ game plan ครับ แล้วกดไปที่รูปโค้ชแล้วก็อันที่ 3 ครับ change formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ นะครับ เราก็ได้แผน 4-3-1-2 อีกแบบหนึ่งแล้วนะ นี่นะครับผมเป็นแผนหลัง 4 แล้วก็ CMF 3 นะครับ ยืนเท่ากันเลยนะ แล้วก็จะมี MF แล้วก็จะมีหน้าคู่นะครับ เป็น CF 2 ตัวนะ หน้าคู่เลยนะครับ ยืนคู่กันเลยนะ แผนก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ 4-3-1-2 อีกแบบนะ ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับผม แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4-3-2-1 นะครับ 4-3-2-1 นะ ไปที่ Extra แล้วก็ User Information เลยครับ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลือกขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็กดอันแรกเลยครับ Base Team นะอันแรกเลย ต่อมาก็เลือกยุโรปเลยครับ อันแรกเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปที่ซีรีส์ BKT เหมือนเดิมนะครับผม ซีรีส์ BKT นะ นี่นะครับ เลือกซีรีส์ BKT เลยนะ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ติ๊กใหม่นะ เป็นติ๊กทีมเก่าที่ผมเลือกเมื่อกี้นะ เราก็จะเลื่อนไปข้างบนครับ เพื่อที่จะหาจากข้างบนใหม่เลยนะ หาจากข้างบนใหม่เลยนะครับผม หาทีมปีซ่านะครับผม เดี๋ยวเราจะหาแล้วนะ เดี๋ยวเห็นผมติ๊กให้นี่นะครับปีซ่าสปอร์ติ้งคลับนะครับผม เดี๋ยวผมติ๊กให้ดูนะ อันนี้นะครับผม แล้วก็กดตกลงไปเลยครับ ตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยครับผม หน้าแรกเลย แล้วก็กดไปที่ game plan ครับ แล้วกดไปที่รูปโค้ชนะ อันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ เลือกไปเลย นี่ครับ เราก็จะได้แผน 4-3-2-1 นะครับผม เดี๋ยวก็ขอจัดตำแหน่งหน่อยนะ เพราะว่าบางตัวยืนผิดตำแหน่งนะครับ ก็จะเอาเอ็มบัปเป้ออกนะครับ แล้วก็จะเอาดิมาเรียเข้ามาแทนนะ ดิมาเรียเข้ามาแทนนะครับ เอามาเล่น AMF นะ ก็จะเป็นแผนหลัง 4 แล้วก็กลางรับ 1 แล้วก็มี CMF 2 นะครับ แล้วก็จะเป็น AMF คู่นะ แล้วก็จะเป็นหน้าเป้าครับผม แผนก็จะประมาณนี้ครับผม แผน 4-3-2-1 นะ ไปที่แผนต่อไปกันเลย แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4141 นะครับผม ไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ Base Team นะ กดเข้าไปเลยครับ ต่อมาก็เลือกยุโรปอันแรกเลยครับ แล้วก็เลือกอันแรกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ Scottish Premiership นะครับ อันแรกเลยนะ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ ล่างสุดเลยนะ ล่างสุดเลยนะครับผม นี่นะ ติ๊กเลยครับ อันล่างสุดเลยนะ นี่ที่เห็นแล้วครับ แล้วก็ตกลงไปเลย แล้วก็กลับไปที่หน้าแรก กลับไปที่หน้าแรกนะครับผม กลับไปที่หน้าแรกนะ แล้วกดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ช แล้วก็กดอันที่ 3 นะครับ Change Formation กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือก Default ที่เป็นภาษาอังกฤษอันแรกนะ นี่นะครับ เราก็จะได้แผน 4141 แล้วนะครับผม เดี๋ยวขอจัดตัวหน่อยนะว่าเหมือนจะมีคนหนึ่งยืนผิดนะครับผม เหมือนจะมีเมสซี่ยืนผิดนะ ก็จะเอาเดมเบเล่เข้ามาแทนนะครับผม ก็จะเป็นแผนหลัง 4 แล้วก็กลางรับ 1 แล้วก็ CMF 2 นะครับ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะ ยืนสูงกว่านิดนึง แล้วก็จะมีหน้าเป้านะครับผม ยืนห่างเลยนะหน้าเป้า แผนก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปที่แผนต่อไปกันเลย แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4132 นะ กดไปที่ Extra แล้วครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกอันที่ 4 นะครับ Asia Oceania นะ อันที่ 4 แล้วก็เลือก J League 2 เหมือนเดิมนะครับ อันที่ 2 นะ กดเข้าไปเลยครับ อันที่ 2 นะ แล้วก็จะหาทีมนะครับผม หาทีมนะ เดี๋ยวผมเห็นผมก็จะบอกนะครับผม ผมเห็นผมก็จะบอกนะ นี่นะครับผม ฟาเกียโน โอกายาม่านะครับ นี่นะ อันที่ติ๊กเลยครับ แล้วก็ตกลงไปเลยนะ อันนี้เลยนะครับผม แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกเลย หน้าแรกนะ กดไปที่ Game Plan ครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชครับ แล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation ต่อมาเลือก Default ครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ อันแรกเลย นี่ครับผม เราก็จะได้แผน 4132 แล้วนะครับ เราก็จะจัดตำแหน่งหน่อยนะครับ บางตัวยืนผิดตำแหน่งนะ เอาเดมเบเล่สลับกับดิมาเรีย แล้วก็เอาใคร เอาเดมเบเล่สลับกับชัวมินี่ แล้วก็ไปเอาเมสซี่เข้ามาแทนนะครับ นี่นะครับ แผนก็จะประมาณนี้นะ เป็นแผนหลัง 4 แล้วก็กลางรับ 1 นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ แล้วก็จะมี AMF ยืนสูงกว่าปีกนะ แล้วก็จะมีหน้าคู่นะครับ เป็น CF ทั้งคู่เลยนะครับผม แผนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแผนหลัง 3 บ้างนะ เป็นแผน 3-2-2-3 นะครับ Extra แล้วครับ แล้วก็ User Information ขวาสุดเลยครับ Dream Team นะ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ Base Team Base Team นะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกอันที่ 4 เหมือนเดิมครับ Asia Oceania นะ อันที่ 4 เลยนะครับผมกดเข้าไป แล้วก็เลือกอันที่ 2 ครับ J League 2เหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นติ๊กเก่าของทีมที่แล้วนะครับ เราก็จะเลื่อนไปข้างบนนะ เพื่อที่จะมาหาทีมใหม่นะครับผม เราก็เลื่อนหาทีมที่เราต้องการเลยนะครับผมชิมิสุ S Part นะครับนี่นะ อันที่ผมจะติ๊กใหม่เลยนะครับผมนี่นะชิมิสุ S Part นะครับ ติ๊กเข้าไปเลยนะนี่นะ ทีมนี้เลยครับ แล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ กดตกลงไปเลยนะครับผมแล้วก็กลับไปที่หน้าแรกนะ กลับไปที่หน้าแรกครับผม หน้าแรกเลยนะ แล้วก็กดไปที่ game plan ครับ กดไปที่รูปโค้ชแล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษ นี่ครับผมเราก็จะได้แผน 3 2 2 3 แล้วนะ ก็จะมีบางตัวยืนผิดตำแหน่งนะ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับผม จะเปลี่ยนนะ เอาซอนเข้ามาแทนแล้วกันเพราะเล่นหน้าต่ำได้ แล้วก็จะเอานูโน่กับโมลิน่าออกนะ เอาเดอะฟลายมาแทนโมลิน่านะครับ แล้วก็จะเอาชอมินี่เข้ามาแทนนะครับผม ก็จะเป็นแผนหลัง 3 แล้วก็กลางรับ 2 นะครับ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะ แล้วก็จะมีหน้า 3 นะครับ แต่ว่าจะมี SS 2 ตัวยืนต่ำกว่านะครับผม แล้วก็จะมี CF หน้าเป้า 1 นะครับ แผนก็จะประมาณนี้ครับผม ไปที่แผนต่อไปกันเลยนะ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 3133 นะ ไปที่ Extra เลยครับ Extra เลยนะ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ Base Team ไปลีกญี่ปุ่นเลยแล้วนะครับ แล้วก็เลือกอันที่ 4 นะครับ Asia Oceania นะ ต่อมาเลือกอันที่ 2 ครับ J League 2 นะ อันที่ 2 นะครับ กดเข้าไปเลย ติ๊กที่เห็นนี้เป็นติ๊กของทีมเก่านะครับ เราก็จะเลื่อนไปข้างบนนะครับ เพื่อหาทีมใหม่นะ เราก็จะหาทีมนะครับ เราก็จะเลื่อนหาช้าๆนะ หาช้าๆนะครับผม เดี๋ยวผมเห็นเดี๋ยวผมบอกนะ อยู่ไหนครับ นี่ครับอันสุดท้ายเลยนะ อันสุดท้ายเลยครับคุมาโมโตะนะครับ อันที่ลงท้ายด้วยคุมาโมโตะนะ แล้วก็ติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยนะครับผม แล้วกลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกเลยนะ กดไปที่ game plan เลยครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชแล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ นี่ครับผมเราก็จะได้แผน 3 1 3 3 นะ เราก็จะจัดตำแหน่งหน่อยนะครับ บางตัวยืนผิดตำแหน่งนะ มีหลายตัวเลยครับผม ก็จะเอาเอ็มบัปเป้นะครับ เข้ามาแทนคาเซมิโร่นะ แล้วก็จะสลับเมสซี่กับซอนนะครับผม สลับนะ ก็จะเป็นแผนหลัง 3 แล้วก็มี DMF 1 นะครับ แล้วก็จะมีปีกต่ำหน้าเป็น LMF RMF นะ แล้วก็จะมี AMF นะครับ แล้วก็จะมีปีกวิงนะครับผมเป็น LWF กับ RWF นะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าเป้า1นะครับผม แผนก็จะประมาณนี้นะสำหรับแผนนี้ 3133 นะ ต่อไปเราก็จะไปที่แผนอื่นกันเลยนะครับผม แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 3241 นะ กดไปที่ Extra แล้วครับ Extra นะแล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดเลยครับ Dream Team นะ ต่อไปก็เลือกอันแรกเลยครับ Base Team นะอันแรกเลย อันแรกเลยนะครับ แล้วก็เลือกอันแรกเหมือนเดิมครับยุโรปนะ กดเข้าไปเลยครับ ต่อไปก็กดอันที่ 5 นะครับผม English 2 Division นะ อันที่ 5 นะครับผม English 2 นะ กดเข้าไปเลยนะครับผม ต่อไปก็หาทีมนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะว่าทีมอะไร เลื่อนไปแล้วครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับ Coventry B นะครับผม อันที่ผมติ๊กเลยนะ Coventry B นะ แล้วก็ติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยนะครับผม ตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกนะ แล้วกดไปที่ Game Plan ครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชแล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation นะ อันที่ 3 แล้วก็เลือกได้เลยครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะได้แผน 3 2 4 1 แล้วนะ ก็จะขอเปลี่ยนตำแหน่งหน่อยนะครับผม เพราะว่าบางตัวยืนเป็นตำแหน่งนะ ก็จะเอาเอ็มบัปเป้ออกนะครับ เพราะว่ายืนผิด คาเซมิโร่เข้ามาแทนแล้วก็สลับเปรี่กับซอนนะ แผนก็จะประมาณนี้ครับ เป็นแผนหลัง 3 กลางรับ 2 แล้วก็มีปีก 2 ข้างนะครับ แล้วก็จะมี AMF 2 เหมือนกัน แล้วก็จะมีหน้าเป้านะครับผม แผนก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปไปที่แผนสุดท้ายของเราเลยนะครับผม เป็นแผนหลัง 5 นะ 5 4 1 นะครับผม 5 4 1 นะ ไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team เนาะ แล้วก็เลือกอันที่ 4 นะครับ Asia Oceania นะ วันนี้ไปทางเอเชียเยอะหน่อย แล้วก็เลือกอันที่ 3 ครับ ไทยลีกนะ ไทยลีกนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาเลยครับผม ติ๊กไปที่ราชบุรี FC นะ อันที่ผมติ๊กเลยครับ อันที่ผมติ๊กนะย้ำอีกรอบแล้วก็ตกลงไปเลยครับผม แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยครับผม แล้วกดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชแล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation กดไปที่ Default ครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะ ต่อมาก็จะได้แผน 5 4 1 แล้วนะ ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งหน่อยนะครับผม เพราะว่าบางตัวยืนผิดตำแหน่งนะ ก็จะสลับซอนกับเปรีแล้วก็เมสซี่กับเดมเบเล่นะ แล้วก็เอาคาเซมิโร่สลับกับเมสซี่ครับ แล้วก็จะเอาโมลิน่าครับมาแทนชัวเมนี่นะ แล้วก็นูโน่มาแทนเมสซี่ครับ แผนก็จะประมาณนี้ครับ เป็นแผนหลัง 5 แต่ว่าเซนเตอร์จะมี 3 ตัวแล้วก็จะมี LB RB นะ แล้วก็จะมี CMF 2 ตัวยืนคู่กันนะครับผม แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำนะ แล้วก็หน้าเป้ายืนเดี่ยวเลยนะครับ แผนก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผน 541 นะ ครับผมการแนะนำแผน 10 แผนวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบแผนไหนก็เอามาบอกกันได้นะครับผมเอาไปลองเล่นกันได้เลยนะ ครับผมก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ